เฮ้พวกนายวันนี้เราจะมาสาธยายฟังว่าคันนี้เหมาอะไรที่เราไว้บ้าง ทำการลองเปิดได้เลยนะครับ เฮ้พวกนายวันนี้เราจะมาสาธยายฟังว่าคันนี้เหมาอะไรที่เราไว้บ้าง อันดับแรกเลยของไอเทมสุดฮิตติดทุกคันที่มาที่นี่โรลเลอร์ไฟฟ้า Hamer Super Lead นะ อันนี้เป็น gen หนึ่งของ Hamer ก็ตอนนี้มี gen สองนะ gen สองราคา สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้ gen แรก สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ความต่างมันอยู่ที่รูปลักษณ์ แต่ตอนนี้เราติดอัน gen แรกก่อนเราจะมารีวิวให้ฟัง เราก็เหลาไปหลายรอบแล้วนะ แต่เนี้ยเราก็มาเหลาอีกรอบนึงนะครับ อ่านี่เลยนะครับผม ขออนุญาตรีวิวแป๊บนึงนะครับผม อะไรนะครับ อันนี้โรลเลอร์ไฟฟ้านะครับ วิธีการเปิดปิดเนี่ยมันก็เปิดปิดได้หลายวิธีนะครับ ด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ ด้วยปุ่มเปิดปิดแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ละเอียดแต่ละอันให้ฟังนะครับ อันดับแรกเลยอ่ารีโมทคอนโทรลผมหาก่อน อ่ารีโมทคอนโทรลนะครับ ปุ่มรีโมทเนี่ยมันจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดห้าปุ่มนะครับ แต่ละปุ่มก็มีทำงานหน้าที่แตกต่างกัน ปุ่มแรกคือปุ่ม Eco นะครับ Eco ก็กดปุ่มค้างไว้นะครับ อ่า มันก็จะทำงานนะครับ ทำงาน Eco ก็คือเปิดแค่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ มันก็จะหยุดทำงาน แล้วกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า อ่า มันก็จะกลับมานะครับผม อันนี้ปุ่มแรกปุ่ม Eco เนาะ ปุ่มที่สองนี่นะครับผม ผมเปิด มันก็เปิดการทำงานเหมือนกันนะครับ วิธีหยุดก็หยุดเหมือนกันเลยนะครับ อ่า อีกทีนึงนะครับ ถ้ากดเปิดให้สุดมันก็สุดไปเลยนะครับ อ่า ตัวปิดเวลาปิดแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับผม อ่า แล้วก็เลื่อนปิดมาแล้วนะครับ ต้องการหยุดก็เช่นเดียวกันก็ปิดหยุดนะครับ อ่า นะครับ ทีนี้นะครับผม อันนี้คือวิธีการใช้รีโมทคอนโทรลนะครับ ทีนี้มาดูที่ไฟ อ่า นะครับ ไฟนะครับ ตัวนี้ไฟนะครับจะเป็นปุ่มเปิดไฟนะครับ อ่า กรณีที่เปิดไฟ ไฟสว่างขึ้น สามารถเล่นระดับไฟได้นะครับ หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งก็คือจะ drop ไปแล้วก็สว่างขึ้นมาอีกนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มปิดไฟนะครับผม เผื่อกรณีไม่ใช้งานนะครับ อ่า ครับ อันนี้วิธีที่แรกนะครับที่เปิดปิดนะครับ อ่า วิธีที่สองนะครับผม หาวิธีที่สองนะครับตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้ครับผม อ่า นะ ตรงนี้ ปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาเปิดปิดเนี่ยให้เรากดค้างไว้จนมันขึ้นสีแดง อ่า แล้วก็ปล่อยนะครับ เวลาเปิดรถไฟฟ้าเนี่ยไฟมันก็จะติดโดยอัตโนมัตินะครับผม แต่ถ้าเกิดเปิดไปเปิดมาเนี่ยมันอาจจะไม่เปิดก็ใช้รีโมทช่วยด้วยนะครับผม วิธีปิดให้กดครั้งเดียวนะครับ ให้กดครั้งเดียว อ่า กดมาเลยครั้งเดียวมันก็จะเลื่อนปิดมาได้เลยนะครับผม อ่า นะครับ อันนี้ก็มีอยู่ สามวิธีด้วยกันที่เปิดนะครับ วิธีที่สามก็คือเปิดด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ อ่า นะครับ อันนี้วิธีใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ เปิดปิดผ่านมือถือ Android iPhone นะครับ เบื้องต้นก็ต้องไปโหลดแอปมานะครับผม โหลดแอปพลิเคชันเข้าไปเลยครับที่ Play Store นะครับ ก็ชื่อแอปนี้เลยนะครับ อ่า Smart ซี ที อาร์ นะครับ อ่า ก็ติดตั้งเลยนะครับ ตั้งปึ๊บเลยนะครับ แล้วก็เปิดครับผม อ่าทีนี้ก็อนุญาตนะครับอ่าทีนี้ก็ เบื้องต้นเนี่ยลองตรวจสอบก่อนว่าเปิดบลูทูธอยู่หรือเปล่าแล้วก็เปิดตำแหน่งกับบลูทูธสองอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็ทำการสตาร์ทสแกนนะครับ ใช้แอปนะครับผมมันก็จะขึ้นรหัสโรลเลอร์ไฟฟ้ามาให้นะครับเราก็แตะที่รหัสอีกทีนึงนะครับก็จะขึ้นการเชื่อมต่อเป็นสีฟ้านะครับ มันจะให้ใส่ password ให้ใส่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับผม อ่านะครับแล้วก็แตะที่พื้นผิวอันนึงครับผมทีนึงนะครับจากนั้นก็ทำการลองเปิดได้เลยนะครับ อ่าลองเปิดได้เลยนะครับอ่าเปิดอ่าโรลลิดมันก็จะเปิดตามเลยนะครับผมอ่าเรากดหยุดอ่าเรากดหยุด มันก็จะหยุดเช่นเดียวกันนะครับเรากดไปอีกทีนึง อ่าเราก็กดไปอีกทีนึงนะครับอ่าทีนี้ อ่าลองกดปิดครับผม อ่ากดปิดนะครับโรลลิดก็จะเลื่อนปิดมาเราลองกดหยุดครับ อ่ากดหยุดนะครับทีนี้ลองเปิดฝากระบะท้ายจะให้ดูไฟหน่อยนึงนะครับผม อ่าตัวนี้ที่ปุ่มเนี่ยมันจะมีปุ่มควบคุมไฟอยู่นะครับผมอ่า นะ อ่านะครับอ่าเปิดไฟหนึ่งระดับอ่าไล่อีกหนึ่งระดับ สอง สามก็คือมันจะสามารถเล่นระดับได้นะครับแล้วก็ปิดไฟ อ่านะครับอ่าอันนี้ก็คือการใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือทีนี้วิธีการรีเซ็ตรหัสผ่านนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใช้รหัสผ่านเดียวกันเนี่ยโอกาสที่คนอื่นจะเปิดของเราก็เป็นไปได้นะครับเราต้องเปลี่ยนรหัสผ่านด้วยการอ่าแตะตรงไหนครับผม อ่า change password นะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยน password เลยนะครับผม ก็คือ password ให้ใส่หกตัวให้เหมือนกันนะครับผมเหมือนกันแล้วทีเนี้ยต้องจำรหัส password ไว้ด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดจำไม่ได้เนี่ยเราก็จะอาจจะใช้งานไม่ได้นะครับผมโอเคงั้น cancel ไปก่อนนะครับผมอ่ะนะครับอันนี้ก็คือการใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือ Android หรือ iPhone ใช้เหมือนกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวฟังก์ชันต่อไปครับ item ที่ติดเพิ่มนะครับผม อ่านี่ติดเพิ่มนะครับก็จะมีโช้คฝากระบะท้ายเวลาที่เราเปิดเนาะอ่าดูตรงนี้เลยเวลาเปิดนะครับเราก็สามารถปล่อยได้เลยนะครับปล่อยได้เลยมันก็จะทำงาน slow down มันออกมานะครับเวลาปิดแล้วก็ ปกติมันจะมีช่วยผ่อนแรงอยู่แล้วใช้มือเดียวได้เลยนะครับ อ่าเวลาเปิดปกติมันจะเปิดไม่ได้แล้วมันจะตกลงเลยนะอันนี้เราใช้โช้คฝากระโปรงท้าย จี ที Pro นะครับฝากระบะท้ายนะครับมันก็เป็น slow down ได้เลยนะครับอ่าผมพามาดูด้านในก่อนนะครับตรงนี้ อ่านะ ตัวด้านในนะครับผมเราจะเจาะท่อระบายน้ำไว้นะครับอยู่ทั้งหมดสี่จุดด้วยกันนะครับจุดแรกจะเป็นตรงนี้นะครับอ่าจุดที่สองก็จะเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเจาะด้านในอีกสองจุดนะครับตรงนี้นะครับ เออแล้วก็ตรงนี้นะครับโดยที่เราจะเจาะผ่าน liner นะครับแล้วก็ให้มันไหลผ่านตัวถังเนี่ยออกมาตามร่องนี้นะครับน้ำก็จะไหลออกมาตามร่องนี้ซึ่งระบายได้ตามปกตินะครับผมส่วนวิธีการยึดเนี่ยเราจะไม่ได้เจาะตัวหางรถนะครับเราจะยึดตามขอบกระบะที่มีรูมาให้อยู่แล้วนะตรงนี้ยึดตรงนี้หนึ่งจุด ข้างในอีกหนึ่งจุดนะซ้ายขวานะครับยึดมาให้ นะครับตัว roller นะครับผมเวลาที่ มันใช้งานไฟฟ้าไม่ได้แบตหมดหรือมีปัญหาติดขัดเนี่ยนะครับผมก็ให้ทำการปลดล็อกคลายล็อกตัวนี้นะครับมันจะมีวิธีการใช้งานแบบ manual อยู่ถ้าใช้ manual ก็จะใช้วิธีนี้นะครับผม ตัวเวลาโรลเลอร์ที่ปิดมานะครับปิดสุดนะครับ ปิดสุดมันจะปิดมาอยู่ประมาณนี้นะครับ พื้นที่ใช้งานนะครับจะประมาณอ่าสักเกือบเกือบสี่สิบเซนกว่าๆนะครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ ความสูงจากพื้นเนี่ยก็อยู่ประมาณสักยี่สิบเซนเพื่อที่จะสอดของเข้าไปข้างในได้นะครับผม เวลาที่ใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับผมตัวนี้เราจะแถมไปให้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะ ถ้าเกิดเราใช้งานไปแล้วมันฝืดมันติดขัดหมุนไม่สะดุดอ่าหมุนไม่สะดวกสะดุดนะครับ เราสามารถหยอดตารางนี้ได้เลย หยอดตารางซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวานะครับ ตรงนี้แล้วก็อีกหยอดแบบอีกแบบนึงนะครับ เพื่อที่จะให้มันหล่อลื่นได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ผมก็เสียบมันเข้าไปตามร่องนี้ครับผมร่องพลาสติกนี้นะ อ่าร่องยางพลาสติกนี้ อ่าตัวนี้เสียบเข้าไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็บีบเข้าไปแล้วก็สุดอ่าแล้วก็ทางนี้ก็สุดนะครับ เพื่อมันจะช่วยในการหล่อลื่นเวลาหมุนติดขัดนะครับผม อันนี้ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆของโรลเลอร์ลิดนะครับ อ่ะนะครับ ไปดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ เราจะติดโช้คฝากระโปรงหน้าของ Aero Class นะครับโช้คฝากระโปรงหน้าของ Aero Class นะครับ อ่าตอนนี้ผมค่อนข้างเชียร์ตัวนี้นะ เพราะว่าตัวโช้คฝากระโปรงเนี่ยมันค่อนข้างจะเบานะครับ เวลาที่เราเปิดการใช้งานนะครับ อ่า แล้วก็ผลักมันขึ้นได้เลย ตัวนี้มันจะเบากว่ารุ่นอื่นนะครับ รุ่นอื่นมันอาจจะต้องยกต้องฝืนหน่อย ตัวนี้มันจะทำมาได้ดีมากนะครับ รู้สึกว่าจะเบาที่สุดแล้วก็จะนิ่มที่สุดในรุ่นที่ผลิตโช้คฝากระโปรงมาทีเดียวนะครับ อันนี้ของ Aero Class นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ อ่า Aero Class เวลาจะปิดก็ปิดเบาๆง่ายมากเลยนะครับผม อ่า อ่า ก็ปล่อยได้เลยก็ปิดได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการป้องกันปัญหาหนูเข้าช่องแอร์นะครับผม ตัวนี้จะปิดช่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้ป้องกันการเข้ากรองอากาศนะครับ อ่า แล้วก็จะปิดอีกสองช่อง ตัวนี้เราปิดเข้าไปแล้วนะ จะปิดในนี้มันจะมีช่องป้องกันหนูเข้าไปนะครับ เป็นทั้งหมดสามชิ้นนะครับ
อ่าและอีกหนึ่ง item นะครับที่ติดกันแนะนำให้ติดครับก็คือกันแคร้งนะครับ ตัวนี้จะเป็น Raptor ดีเซลนะครับผมก็จะมีบริการติดตั้งแล้วนะตัวดีเซลนะครับของ Hamer นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทรวมติดตั้งนะครับกันแคร้งสามชิ้นนะฮะยาวไปถึงนู่นเลยนะครับผมนู่นเลยนะครับหนึ่งชิ้นสองชิ้นแล้วก็สามชิ้นนี้นะครับกันแคร้งตัวนี้จะมีช่องรูถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะ นี่นะครับผมรูถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับให้เรียบร้อย
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Absolute สี่สี่ Off-Road ให้ด้วยนะครับผม รอครบจบที่ผม แอปโซลูท สี่ คูณ สี่ Off-Road